แต่มีปัญหาน้ำท่วมก็ช่วงหน้าฝนเนาะฤดูฝน ทำให้ริมคลองเนี่ย จะปลูกพืชผักจะเป็นมันสำปะหลังก็ดีหรือว่าผักเนี่ยมันจะโดนน้ำท่วมก็จะเสียหาย ส่วนฤดูแล้งเนี่ย น้ำมันก็แห้ง ก็ทำให้เราไม่สามารถทำการเกษตรได้หลากหลาย จะปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยมันก็ลดน้ำได้ไม่เต็มที่ผลผลิตก็ได้ไม่เยอะ อย่างชาวสวนเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็ต้องซื้อน้ำมันก็เป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นกลุ้มใจครับไม่มีน้ำก็ลำบาก
สำหรับในจังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะลุ่มน้ำวังตะโนดเนี่ยนะครับเราก็จะมีปัญหาหนักๆก็คือทั้งภัยแล้งแล้วก็ทั้งอุทกภัยนะครับโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับเกิดวิกฤตภัยแล้งอย่างรุนแรง ทำให้กรมชลประทานเนี่ยเข้ามาศึกษา ผลการศึกษานะครับพื้นที่ตรงนี้มีศักยภาพที่จะก่อสร้างอ่างเก็บน้ำจำนวนสี่แห่ง ได้แก่อ่างเก็บน้ำคลองพะวาใหญ่ อ่างเก็บน้ำคลองวังตะโนด อ่างเก็บน้ำคลองหางแมว แล้วก็อ่างเก็บน้ำคลองประแกดครับ ความจุรวมประมาณสามร้อยล้านลูกบาศก์เมตร เมื่อก่อสร้างอ่างเก็บน้ำจำนวนสี่แห่งนี้แล้วเสร็จเกิดพื้นที่ชลประทานได้ร่วมประมาณ สองแสน ไร่นะครับ เราสามารถที่จะลดปริมาณน้ำที่จะไปกระทบด้านล่างได้ประมาณหนึ่งในสี่นะครับ ทำให้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอุทกภัยด้านท้ายน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยหลังจากที่ก่อสร้างมาเราเสร็จไปแล้วสองแห่งนะครับผลกระทบจากอุทกภัยก็ลดลงครับ อ่างเก็บน้ำคลองหางแมวเป็นหนึ่งในสี่อ่างนะครับของลุ่มน้ำวังตะโนด เราสามารถเก็บน้ำได้ทั้งสิ้น แปดสิบจุดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำท่าที่ไหลผ่านตรงนี้ประมาณ เก้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร นั่นก็หมายความว่าเราสามารถลดปริมาณน้ำที่จะไหลลงไปด้านล่างได้ถึงประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการแก้ไขปัญหาภัยแล้งนะครับอ่างเก็บน้ำคลองหางแมวเรามีเป้าหมายที่จะช่วยเหลือพื้นที่ด้านท้ายน้ำเนี่ยที่เป็นพื้นที่การเกษตรได้ประมาณ หกหมื่นสองพัน ไร่ครับ ปัจจุบันเรากำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างระบบส่งน้ำนะครับซึ่งเมื่อมีระบบส่งน้ำทั้งหมดก็จะได้เต็มศักยภาพของพื้นที่การเกษตรนะครับ
ดีใจนะครับเนาะที่ว่ากรมชลรับฟังปัญหาความเดือดร้อนเนาะการขาดแคลนน้ำของประชาชนนะครับ เอางบประมาณมาสร้างอ่างนะครับเนาะก็เป็นสิ่งที่ดีที่ว่าชาวบ้านเราเนี่ยก็จะได้มีความยั่งยืนในการปลูกพืช เมื่อพืชอ่ะที่เราปลูกมันได้กินน้ำเต็มอิ่มนะครับเนาะผลผลิตมันก็ได้คุ้มค่าครับมันก็ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นทำให้เรามีน้ำใช้ตลอดโดยไม่ต้องกังวลว่าว่าน้ำจะขาดเนาะ มันปลูกพืชได้หลากหลายแม้กระทั่งสวนตอนนี้มันก็เกิดการจ้างงานเนาะไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้าพ่นยาใส่ปุ๋ย ทำให้คนที่ทำงานใกล้บ้านเนี่ยก็ได้กลับมาอยู่บ้าน
ในเรื่องของ อี อี ซี นะครับอ่างเก็บน้ำคลองหางแมวกับที่เหลืออีกสี่อ่างนะครับในลุ่มน้ำวังตะโนดเนี่ยนะครับ เราจะมีการผันน้ำจากลุ่มน้ำวังตะโนดไปที่อ่างประแสนะครับไปช่วยเหลืออ่างประแสในกรณีที่ทาง อี อี ซี ได้รับวิกฤตทางด้านปริมาณน้ำนะครับ เพื่อสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้กับภาคตะวันออก ภารกิจหลักของชลประทานภารกิจใหญ่ๆก็คือหนึ่งนะครับจัดหาแหล่งน้ำต้นทุน สอง พัฒนาเพิ่มพื้นที่ชลประทาน สามนะครับแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง ดังนั้นเนี่ยทั้งสี่อ่างเนี่ยทั้งโครงการพัฒนาลุ่มน้ำวังตะโนดเราสามารถที่จะทำหน้าที่ของเรานะครับได้อย่างครบถ้วน อีกเรื่องหนึ่งนะที่สำคัญก็คือคุณภาพชีวิตของเกษตรกรที่ใช้น้ำจากเรานะครับ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะการใช้ที่ดินไปเป็นปลูกพืชเศรษฐกิจที่มีคุณค่า เมื่อเกษตรกรมีน้ำนะครับก็สามารถพัฒนาชีวิตรายได้คุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นนะครับรวมทั้งทำให้เศรษฐกิจทางด้านการเกษตรเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับสำหรับประเทศชาติครับ